ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 4 ขอสรุปผลการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่สำคัญ ประจำสัปดาห์ดังนี้ ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาใน 14 จังหวัดภาคใต้ จำนวนทั้งสิ้น 196 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 23,650 คน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาจำนวน 142 กิจกรรม และกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติจำนวน 54 กิจกรรม พิธีรับมอบสิ่งของพระราชทาน หมวก ผ้าพันคอ และบัตรประชาชนจิตอาสา ให้แก่ประชาชนที่ลงทะเบียนเป็นจิตอาสา พร้อมทั้งมีการบรรยายให้ความรู้ความเข้าใจ โครงการจิตอาสาพระราชทาน การปฏิบัติตนของจิตอาสา และแนะนำวิธีผูกผ้าพันคอ การสวมหมวก ถอดหมวก ท่าแสดงความเคารพ มีประชาชนเข้าร่วมพิธีจำนวน 270 คน จำนวน 3 อำเภอ ในพื้นที่จังหวัดสงขลา และจังหวัดปัตตานี การขับเคลื่อนจิตอาสาภาคประชาชน หัวหน้าประชาชนจิตอาสาประจำตำบลหนองธง และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เก็บขยะ ปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนภายในหมู่บ้าน หมู่ที่ 6 ตำบลหนองธง อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 40 คน ประชาชนจิตอาสาตำบลท่าเรือ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล พร้อมด้วยส่วนราชการ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาด ศาสนสถาน ณ มัสยิดบ้านเกาะไทร หมู่ที่ 3 ตำบลแประ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล ประชาชนจิตอาสาตำบลสะกอม อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ลงพื้นที่มอบอาหารกล่อง ถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง ช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม หมู่ที่ 5 บ้านท่าแมงลัก ตำบลสะกอม อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ประชาชนจิตอาสาตำบลท่าเรือ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล พร้อมด้วยส่วนราชการ ร่วมกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยทางถนน พร้อมกับประชาสัมพันธ์สวมหมวกนิรภัย 100% โดยให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจร ควบคู่กับการสร้างจิตสำนึก และตระหนักด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน กิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติ ห้วงวันที่ 8 ถึง 15 ธันวาคม 2565 ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีปัจจัยจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่าง ส่งผลกระทบจำนวน 5 จังหวัด 24 อำเภอ 118 ตำบล 436 หมู่บ้าน มีประชาชนได้รับผลกระทบ 15,507 ครัวเรือน แต่ยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจำนวน 1 อำเภอ ได้แก่อำเภอสุไหงโกลก การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย จิตอาสาพระราชทานร่วมกับส่วนราชการ ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ ดำเนินการยกของขึ้นที่สูง วางกระสอบทราย อพยพประชาชนไปที่ปลอดภัย มอบถุงยังชีพ รวมถึงจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว ณ โรงเรียนสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา มีประชาชนอพยพจำนวน 112 คน และศูนย์พักพิงชั่วคราว ณ อาคารตลาดเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลเมืองสเตงนอก จังหวัดยะลา มีประชาชนอพยพจำนวน 31 คน โดยได้ให้ความช่วยเหลือในการจัดที่พัก อาหาร น้ำดื่ม และสิ่งอำนวยความสะดวก ตลอดจนสอบถามปัญหาด้านสุขภาพ เพื่อให้บริการทางการแพทย์หากมีอาการเจ็บป่วย การฟื้นฟูหลังเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติ ดำเนินการเข้าตรวจสอบและซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย สำรวจเส้นทางคมนาคม และเข้าซ่อมแซมทำความสะอาดถนนที่ชำรุดเสียหาย พร้อมทั้งทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชน ผู้ที่ประสบภัย ชุดแพทย์เคลื่อนที่เข้าช่วยเหลือ ให้บริการทางการแพทย์ ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ ด้านจิตใจ มอบยารักษาโรค พร้อมทั้งแนะนำการดูแลตนเองเมื่อเกิดอุทกภัย ดำเนินการเคลื่อนย้ายประชาชน และขนย้ายสิ่งของจากศูนย์พักพิงชั่วคราว ไปยังบ้านพักอาศัยของประชาชน การประชาสัมพันธ์ช่องทางสื่อออนไลน์ ดำเนินการประชาสัมพันธ์กิจกรรมจิตอาสา ผ่านช่องทางเพจ Facebook จิตอาสาภาคใต้ ช่องทาง Twitter ช่องทาง Instagram ช่องทาง TikTok ซึ่งมีการนำเสนอเนื้อหา กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานจำนวน 65 โพสต์ การเทิดทูนสถาบันจำนวน 71 โพสต์ การรายงานสภาพอากาศและการแจ้งเตือนสถานการณ์ภัยพิบัติจำนวน 59 โพสต์ การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยพิบัติจำนวน 30 โพสต์ รวมจำนวนทั้งสิ้น 225 โพสต์ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค4 ขออนุญาตจบการบรรยายสรุปค่ะ